สวัสดีครับ พบกับช่องเขาใหญ่ Channel อีกแล้วนะครับ คลิป นี้เราจะถ่าย ของแต่งสวนอีกคลิปหนึ่งนะครับ นะครับ เยอะแยะไปหมด ของตกแต่งสวนนะครับ ของใช้ไม้เก่าก็มีเป็นแถบไปนู่นเลย นี่อยู่ปากคลอง 15นะครับ ผมเข้ามาท้ายคลองนี่ซื้อต้นไม้เลยล่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้ก็คงจะขับแล้วก็ ถ่ายจากปากซอยถึงท้ายซอยฮะ ถ่ายบนรถเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เป็นไม้เก่าที่เอามาตกแต่ง จะไปตั้งไว้แถวสวนนะครับ เป็นพวกนี้ นี่ครับ หลากหลายครับ ถ้าคนชอบก็มาหากันได้ปากซอย คลอง 15นะครับ ธัญบุรี นี่เป็นกระถางดินเผานะครับ ถางดินเผา ครับ ขอถ่ายคลิปหน่อยเนอะ เนี่ยใครมาก็ปากคลองนี้ครับ ก่อนจะเข้าคลองอยู่ซ้ายมือครับ สินค้าหลากหลาย สไตล์แล้วแต่คนชอบนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็มีครับ ฝั่งนี้ก็มี เป็นรังนก <laughs> นี่ครับเพลินเลยผมมาแต่ละทีเพลิน ก็ ไม่เย็นไม่กลับอะครับ <laughs> ต้องกลับ บ่ายๆเย็นๆนี่แหละ จะกลับ ดูแล้วมันเพลินมันชื่นใจ ครับเนี่ย ฝั่งนู้น ย้อนสอนไปหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ หลากหลายสไตล์ ใครยังไม่เคยมาก็มานะครับ เดินดูเพลินๆก็ได้วันไหน วันหยุด ถามว่าผมหยุดไหมไม่หยุดผมจะ <laughs> มาซื้อต้นไม้ผมถึงจะแวะมา ในนี้ผมแวะมาทุกเที่ยวอะครับถึงไม่ซื้ออะไรก็แวะมาดู นะครับ โอ่งไหสีต่างๆข้ามไปฝั่งนู้น นี่ตุ๊กตา ของจัดสวนแต่งสวนทั้งนั้นนะครับ เยอะแยะ ไม้ก็มี น่ารักเลย <laughs> นี่พญานาคก็มีครับ ใครจะไปตั้งหน้าบ้านสวยๆพญานาค แม่ธรณีก็มี นะครับ เยอะแยะ นะ แล้วแต่สไตล์ใครจะแต่งแบบไหน บางทีเราจัดให้เขา เขาไม่ชอบใจ เราเจ้าของบ้านจะจัดเองก็คือว่าเราก็ลงแรงงานให้เขา ฉันจะเอาอันนี้ไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเอาแบบนี้ในสวนฉัน ตัวนี้สวย ครับสวัสดีครับขอถ่ายด้วยเด้อ อันนี้เป็นไรน้องเป็นไร
พี่อันนี้เป็นปูนไหม
เป็นปูนค่ะพี่
เป็นปูนเหรอโอ้ดูเพลินๆเหมือนกับ <laughs> เหมือนกับทองแดงอ๋อครับ
ใช่ค่ะ เป็นงานปูนหมดเลยค่ะ แต่แข็งแรงนะคะแต่ยางเอาไปคืนหมดเลยลูกไม่ได้ใช้ละ
เหรอ
สายยางร้านนี้ไปถึง
ครับเนี่ย
เอามาจากไหนตัวนี้
ใครสนใจก็ปากซอยปากคลอง15นะครับ
เอาเหรอ อันนี้สายยางนี่เขาต่อไว้อะไร
แต่ไม่เข้าคลองนะเลี้ยวเข้าก่อนก็ได้เลี้ยวเข้าก่อนคลองอะ ที่กว้างๆตรงนี้ ไก่หลากหลาย นะครับ นี่ก็รอส่งลูกค้าครับ
ไม่ใช่ลูกน้องเรา
ฝั่งนู้นมีโอ่งมีไห เขาเรียก น้ำล้น น้ำล้น อันนี้อีกสไตล์หนึ่ง <laughs> ขอถ่ายด้วยครับ นี่อีกสไตล์หนึ่ง
มีชมพูมีเหลืองมีขาวมีดำ
ตัวนี้สวย
เอาชมพูคุณเอาชมพู
สวย สวยไหมครับนี่
คุณเอาชมพูชมพูมีให้เลือกเยอะชมพูแดง
อยู่ใน คนที่มีบ้านหลังใหญ่ๆแล้วก็ ลานสนามหญ้ากว้างๆเนี่ยไปตั้งไว้จะเด่นเลยตัวนี้ เด่นเลย ครับ
ถามได้นะคะ
ครับ
ลองดูก่อนค่ะ
มาถ่ายด้วยครับเก็บ นี่ครับ สวยไหม ทุกอย่าง นี่มันจะใช้แรงน้ำดันให้ลอยหมุน เคยทำให้ลูกค้า
เอามานี่มาเอาส่งให้
โอ้ ตอนนี้แรงดันเยอะ ครับ นกแก้วก็มีครับ อย่าง <laughs> ช่างปั้นดินเผา ครับ เยอะแยะ ในสวนวังเล็กๆน้อยๆเนี่ยเต็มไปหมด นะครับ อันนี้มาจากทุกภูมิภาคนะครับ ใครชอบไก่ไก่ไปตั้งได้นะครับ นี่เป็นปูนพลาสติก อ๋อเป็นปูนครับ ไปดูน้ำตกฝั่งนู้น นี่จะมีน้ำตกสำเร็จรูปครับ นี่นะครับ ขอถ่ายด้วยนะครับ ก็เข้ามาดูได้ครับ ก่อนเข้าคลองนะครับแล้วก็เลี้ยวเข้ามาในที่เวิ้งๆเนี่ยครับ ก็มีหลากหลายสารพัด เชิญแวะมาชมแล้วก็จะเพลินเลยเหมือนกับผม ไม่อยากจะกลับ นะครับ อันนี้จะเสริมเนื้อตัวนี้ แล้วแต่ ความคิดใครความคิด คนนั้น จะสร้างสรรค์มันออกมา อันนี้ก็ได้ ครับ บัวก็มีนะครับบัวกระถาง ตัวนี้ก็สวย สวนบัว ไม้น้ำ นู่นยังไม่สุดครับยังไม่สุด <laughs> ครับ นี่คือไม้ปลอมนะครับ ไม่ใช่ไม้จริงไม้ปลอม แต่เหมือนของจริงมากเนี่ยปลอมทั้งนั้น หญ้าก็หญ้าเทียมนะครับ ดอกไม้เทียม นะครับ ไม่มีเฉา <laughs> ดอกไม่มีโรย แต่ล้างเอาแล้วกัน <laughs> เนี่ยครับ ของแต่งสวนตามสนาม และปลูกไม้ให้เลื้อยครับ เป็นซุ้มประตูซุ้มหัวใจ จักรยาน ยาเทียม ฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะก็มี ไม้เทียมเราข้ามไปนะ ครับ นี่ครับ เป็นไม้เทียมหมดนะครับ นี่ครับ หญ้าเทียมก็เยอะ ครับ
ได้ค่ะ
ครับผมขอถ่ายหน่อยนึง
ได้ค่ะ
นี่ครับ นี่ไปตั้งเด็กชอบเนี่ยพวกนี้ เด็กก็ชอบมานั่งแล้วก็ถ่ายรูป ครับ ตั้งไว้ใต้ร่ม ไม้ในสวนเราอ่ะ เด็กชอบมากมานั่งกอดนั่ง หอมอยู่นี่แหละ <laughs> นี่ก็ปลอมไม้ปลอมหมดนะครับ ปลอมหมด ซุ้มนี่ก็ปลอม <laughs> ไม่เปลืองน้ำด้วย อันนี้ไม้จริงครับ นี่ สไตล์นี้มีไฟด้วย ครับผม ขอถ่ายหน่อยครับ นี่จะจัดทรงนี้ในบ้าน ที่มุมเล็กๆในบ้านได้
ได้จ้า
ครับผม ขอถ่ายลง YouTube หน่อยนะ
ยังไงก็มีจ้า
ครับนี่ซุ้มเล็กๆก็ในบ้านไว้ในบ้านเราได้
เอาไอ้เนี่ย
นะฮะ
อามมันเหยียบส่งเลยมันก็เย่า
อันใหญ่ก็นุ่นเลย ไม่ใหญ่ โอ้แต่อันนี้สวยนะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
13,000ค่ะรวมส่ง
ฮะ
13,000รวมส่งจ้ะ
13,000โอ้ยไม่แพงไม่แพง
จ้า รวมส่งจ้ะ
รวมส่งด้วย
จ้า มีตุ้มเงินตุ้มทองด้วย
สับปะรดของจริงด้วย
ของจริงจ้ะ
<laughs> มาดูของปลอมมาแล้วทั้งนี้ของจริงก็ได้
ของจริงไหมของจริง
<laughs> มีคนโทรเบอร์โทรอะไรนะครับ
จ้า
เบอร์โทรอะไรนะครับ
เบอร์โทรเดี๋ยวเราบอกนะ
หรือตอนนี้เลยเดี๋ยวถ่ายให้
ไม่จ้ะ
เดี๋ยวถ่ายให้โอเคโอเค
ได้จ้ะ
เนี่ยใครอยากได้ก็นี่นะครับเบอร์โทร
เข้าไปในนี่ได้จ้ะ
มีในเพจไหม
ในเพจได้จ้ะได้ไหม
อ๋อ ครับผม
ในเพจในไลน์ได้จ้ะ
อ๋อครับครับ นี่นะครับใครสนใจ ส่งด้วย ทั่วประเทศ แต่อันนู้นจะสวยนะ
สวยสวย
สวยครับ โอเคครับขอบคุณครับ
จ้า
นะครับใครอยาก เข้ามาดูหรืออยากได้ก็เบอร์โทรก็มีโทรติดต่อฮะ นี่ครับมีไฟประดับด้วยวันนี้ก็สวยนี่ สวย ต้นไม้จริงนะครับไม่ใช่ไม้ปลอมนะเนี่ยนี่ไม้จริง สวย หลากหลายหลากสไตล์เลย เขาส่งให้ด้วยนะครับ ตัวนั้นนะ10,000 กว่าบาทไม่แพงนะครับ อันนี้น่าจะไม่ถึง ตัวนี้ยังไม่ถึง นี่ส่งไม้ นี่น่าไม่ถึง
เดี๋ยวเปิดน้ำให้ถ่ายค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเปิดน้ำให้
ครับครับ นี่ อ๋อ ตัวนี้ก็สวยเนี่ยมันตอไม้ สวย นี่นะครับ อ๋อสวยมีไฟด้วยกลางคืนยิ่งสวยกว่านี้อีกนะ
สวยอ่ะนี่
กลางคืนนะน้ำมันกระทบกับไฟตัวเนี้ย เอ้ยเข้าใจทำ เนี่ยเราก็เลี้ยงปลาเล็กๆได้เนี่ย
ได้ค่ะปล่อยปลาปล่อยอะไรได้อ่ะ
ปล่อยปลาได้เลย เนี่ยครับ ไม้เนี่ยมีไม้จริงหมดไม่มีไม้ปลอมฮะ ไม้น้ำ นะครับ โอ้ ไม่ผิดหวังเลยงวดนี้มา ก็มี ครับ ลูกค้าผมบ้านไหนอยากได้บอกผมได้เลยครับ จัดให้ ผม แอปจากสวนอยู่แถวปากช่องฮะ วันนี้มาซื้อต้นไม้ <laughs> โอเคครับ
อ๋อ ถ้านั่น ถ้านั่นก็โทรมาได้จ้ะอุ้ยแม่
เอาได้
ได้
ครับขอบคุณครับ
จ้า
ครับ นี่เราก็มา ฝั่งนี้ แต่ร้านนี้สวย <laughs> น้ำตกสวย หลากหลายสไตล์ฮะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ฝั่งนู้นก็พื้นๆนะ อันนี้ก็มาขายนะครับนี่มาตั้งขายนะครับ เขาก็ส่งเนี่ยขายร้านหินเนี่ยแล้วก็ หินแม่น้ำ มีเยอะ แม่น้ำฮะ อันนี้หินปูนเรา หินเก่าแต่พวกนี้มีราคานะครับเนี่ย เพราะหินมันจะเป็นแปลกอย่างเงี้ย ร้านนี้ผมเคยซื้อนานแล้ว เนี่ยมาเอาหินแม่น้ำพวกเนี้ย นานแล้ว อันนั้นกระถางโรมันฮะ ถางโรมันออกนู้น น่าครับ นี่แหละครับนี่คือ ถนน ธัญบุรีมาจาก มาเรื่อยๆครับมีคลอง1คลอง2คลอง3คลอง4อยู่ฝั่งนู้น อันนี้คลอง13 14อันนี้15 15อยู่นู้นนะครับ แต่ถึงก่อนถึงจะเลี้ยวคลอง15ก็มาเจอ เนี่ยป้ายนะครับ พระประสิทธิเวชนี่ครับเลี้ยวเข้ามาเลยครับ เนี่ยเต็มไปหมด นะครับ อันนี้หินสลัก อันนี้ก็นานแล้วตั้งไว้นานแล้ว ก็เจอนะพวกหินทั้งหลายอยู่นี้ ครับ นี่เอาดู นี่ตัวใหญ่ๆอยู่ทางนี้ครับ <laughs> ตัวใหญ่ๆเขาเรียกตัวอะไรไม่รู้เนี่ย ผมดูไม่ได้ดูการ์ตูนเท่าไหร่ <laughs> ครับ ครับ เยอะแยะไปหมด ต่อมาจะเป็นผักสวนครัวแล้วครับเนี่ย อันนี้ส่วนมากจะมาจาก ภูเรือนะครับ ผักแพรว นะครับ ต้นผักขะแยงขะแยงก็มีขะแยงขะแยง นะครับเยอะ ต้น12 บาท เนี่ยครับ ตรงนั้นก็10 บาทหรือขึ้นราคาไปแล้วไม่รู้แต่เมื่อก่อนผมซื้อ10 บาท อาจจะมีพวกน้ำตกมาตั้งด้วย นู่นก็ผักเหมือนกันครับ ส่วนมากผมจะมาซื้อร้านนี้ ซื้อร้านนี้ครับ น่าจะขึ้นราคาโอ้ยังมี10 บาทมีอยู่10 บาท15 บาทมีอยู่ฮะ นี่ก็ผักเมื่อก่อนขายกุหลาบ ตอนนี้จะขายกุหลาบเนี่ยผมมาซื้อ กุหลาบของภูเรือเนี่ย มาซื้ออยู่นี่ ไฮเดรนเยียฮะ <coughs> ไม้กระถาง นี่รอจัดส่งลูกค้าโป๊ยเซียน เตรียมรอจัดส่งแล้ว นี่ครับ เตรียมส่งแล้ว นะครับ ขอถ่ายด้วยนะครับ อันนี้ดอกอะไรเนี่ย
จัสมิน
จัสมิน ครับ อันนี้เบญจมาศนะครับ ดงเบญจมาศเลยฮะ จัสมิน
ของเรื่อง ที่ไว้
เอาแถวนี้จะเป็นเน้นไม้แล้วครับ
ราคา
อันนั้นหงอนไก่สร้อยไก่ สร้อยไก่แล้วนะครับ มีดอกอะไรมั่ง แพงพวย ดาวเรือง ทานตะวัน สร้อยไก่ <coughs> พุทธรักษานะครับ <coughs> เราก็พากันเดิน สองซอยครับแล้วมีอีกซอยหนึ่งด้านนู้น ครับ
รวมมูลค่าเรา160,000
จับได้คนอื่นน่าจะบอกว่าเป็นของกลางของมันนี่
เดี๋ยวกลับมาขึ้นหรือว่ายังไงคะ
ใช่ของพี่เหรอ
อ๋อร้านนี้ปิด
จับได้แต่ว่าเอากี่อัน
เนี่ยเดินครบแล้วครับสองซอย พาท่านผู้ชมเดินชมแล้วนะครับ นี่เราก็จะกลับละ เดี๋ยว ออกเข้าคลองนะผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ ครับก็แค่นี้นะครับก็ ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องเขาใหญ่ Channel นะครับ ครับผมสวัสดีครับ